สวัสดีค่ะ หมอบิว Goody คลินิกนะคะ วันนี้นะหมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่อง Ultraformer ทรี ของเรากันนะคะ อันดับแรกเลยหมอต้องบอกก่อนว่าเครื่อง Ultraformer ทรี เนี่ยตอนนี้มีของปลอมที่ไม่ผ่านมาตรฐานอย.เนี่ยปนเข้ามาในตลาดคลินิกความงามเยอะมากนะคะ หมอก็จะมาบอกวิธีเช็คนะคะว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องจริงเลย อันดับแรกง่ายที่สุดเลยนะคะ เวลามาถึงคลินิกเนี่ยที่ตัวเครื่องนะคะจะมี คิว อาร์ code ซึ่งตัวนี้สามารถใช้มือถือนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้สแกนตัว คิว อาร์ code ขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ จะโชว์ขึ้นมาทันทีเลยว่าคลินิกนี้เป็นเจ้าของมีการสั่งซื้อจากบริษัทที่ถูกต้องตามหลักค่ะ อันดับต่อมานะคะ เช็คจากเว็บไซต์ได้เลย ซึ่งเว็บไซต์ของตัวควอนตัมนะคะ บริษัทที่นำเข้าตัวเครื่องนะคะ จะมี list รายชื่อของคลินิกที่ทำการสั่งซื้อเครื่องโดยตรงจากบริษัทค่ะ ดังนั้นนะคลินิกไหนที่มีการสั่งเครื่องที่ได้มาตรฐานแล้วก็ถูกต้องเนี่ยจะมีรายชื่ออยู่ในเว็บไซต์นั้นอย่างแน่นอนเลยนะคะและหลักสำคัญนะคะ ปัจจัยหลักเลยที่จะช่วยให้ผลลัพธ์ออกมาดีนะคะ ก็คือบุคคลที่ทำตัวหัตถการให้กับคุณลูกค้าทุกคนนะคะ คนที่จะสามารถทำตัว Ultraformer ทรี ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ก็คือแพทย์ผู้ที่มีความชำนาญการ ซึ่งทางบริษัทของตัว Ultraformer เนี่ยจะมีการ training นะคะ ในวันที่ซื้อเครื่องเลยทันทีนะคะ แล้วก็มีหลักการสอนหลักการเทคนิคพิเศษในการที่จะยกกระชับหน้า หรือเทคนิคที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะ ที่พิเศษเฉพาะเครื่องของตัว Ultraformer ทรี นะคะ ดังนั้นนะ แนะนำว่าให้เช็คก่อนว่าท่านที่ทำตัวเครื่อง Ultraformer ทรี อันนี้เป็นแพทย์ที่จริงหรือเปล่านะคะ โดยเช็คจากเว็บแพทยสภาได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะหมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหัวของตัว Ultraformer ด้วยค่ะ เนื่องจากตัว Ultraformer เนี่ยมีหัวที่ความลึกหลายขนาดมากๆเลยนะคะ หัว สี่จุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งตัวนี้จะไปกระตุ้นที่ชั้นคอลลาเจนชั้นหนึ่งที่เรียกว่าชั้น สแมส นะคะ ซึ่งชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ใช้ในการยกกระชับตัวผิวของเราเนี่ยในการดึงหน้า lifting ขึ้นนะคะ แล้วก็หัวที่สองจะเป็นหัวที่สามมิลลิเมตร ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่กระตุ้นชั้นคอลลาเจนในชั้นผิวแท้ ซึ่งเป็นอีกชั้นหนึ่งที่มีคอลลาเจนให้เรากระตุ้นได้เยอะมากเลยเช่นกันนะคะ ส่วนหัวที่สามที่เราจะใช้กันบ่อยที่สุดก็คือหัว หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร อันนี้จะใช้บ่อยในเรื่องของงานผิวค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นชั้นผิวแท้ที่อยู่ในชั้นตื้นนะคะ จะมีคอลลาเจนเยอะเหมือนกันเลย ซึ่งตัวนี้นอกจากใช้ในการ lifting แล้ว จะได้เรื่องรูขุมขน หลุมสิว งานผิวที่ดูเรียบดูเนียนมากขึ้นนะคะ รวมถึงการยิงบริเวณรอบดวงตาก็ใช้หัว หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เช่นกันนะคะ ดังนั้นนะ ใครนะคะที่สนใจจะมาใช้ตัว Ultraformer ในการแก้ไขเรื่องยกกระชับหรือพวกริ้วรอยต่างๆนะ หมอแนะนำนะคะ อันที่หนึ่งเครื่องจริงนะคะ อันที่สองก็คือผู้ที่ทำหัตถการจะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ซึ่งต้องเป็นแพทย์ที่มีการฝึกอบรมจากทางบริษัทโดยตรงเท่านั้นนะคะ เพื่อการเลือกหัวที่เหมาะสม แล้วก็เทคนิคที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาของแต่ละท่านค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหากับการยกกระชับบริเวณหน้าหรือรูขุมขนหรือรอยแผลเป็นปัญหาใดๆนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากับหมอบิวได้เลยค่ะ ที่ Goody Clinic ค่ะ